Breakfast นะคะ เป็นป้ายใหม่ Room Service แล้วก็เมนูบาร์ ต้องมาเอาแก้วอีกชั้นหนึ่งเพื่อที่จะไปทำงานอีกชั้นหนึ่งค่ะทุกคน เพราะว่าแต่ละชั้นอ่ะ พนักงานเขาไม่พอเขาจะไม่ได้เตรียมแบบนี้ไว้ให้นะคะ ช่อก็จะมีแก้วไวน์แก้วกาแฟแล้วก็แก้วดื่มน้ำนะคะ ไป ทำไมมันมืดอะปรับแสงนิดนึง สว่างแล้ว สวัสดีค่ะ ช่อค่ะนะคะ ขออนุญาตนั่งแป๊บหนึ่งนะคะ ทำงานเพิ่งเพิ่งไปกินข้าวทำงานเสร็จไปกินข้าวแล้วก็ขึ้นมานะคะ ไม่มีแรงทุกคน ฉันไม่มีแรงที่จะทำงานให้บริษัทนี้ต่ออีกต่ออ่าฉันไม่มีแรงที่จะทำงานให้กับบริษัทนี้อีกต่อไปนะคะ คือเหนื่อยมากหมดแรงมากนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะ ปกติแล้วอ่ะคนสเวนอ่ะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อ่ะถ้าเป็นวันหยุดอ่ะเขาจะไม่ค่อยจับโทรศัพท์กัน เขาจะไม่ค่อยยุ่ง เขาจะไม่ค่อย svara คืออ่า svara เขาเรียกอะไร รับโทรศัพท์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาคือวันหยุดคือเขาหยุดเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ช่อได้รับโทรศัพท์จาก คนคนหนึ่งชื่ออะไรไม่รู้ว่าจำไม่ได้นะคะ เขาบอกว่าเขาโทรมาจากบริษัท Enclean แล้วเขาถามช่อว่า Vad förstår du inte att lönen ก็คือเธอไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับเงินเดือนของเธอนะคะ เขาถามช่อมาแบบนี้ แล้วทีนี้ช่อก็เลยบอกว่า เงินเดือนของฉันมันไม่ตรง เขาบอกว่า hur นะคะ คือยังไงนะคะ เราก็บอกว่า ฉันเซ็นสัญญางานไป เงินเดือนของฉัน ฐานเงินเดือนมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า นางเลยถามช่อว่า เธอเซ็นสัญญากับใคร เมื่อไหร่ ปีไหนนะคะ ช่อก็แบบ เอ้า เราก็เลยถามว่า เราก็เลยถามกลับอะ who อ่า vem är du ก็คือมึงอ่าถ้าถ้าพูดแบบว่า คุณเป็นใคร คุณทำงานแผนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นางก็แบบว่า เธอไม่แต่เธอไม่ต้องถามฉันกลับ ฉันแค่ถามเธอว่า เธอ เธอน่ะเซ็นสัญญางานกับใคร เธอได้งานเธอเธอเซ็นสัญญาเมื่อไหร่ แล้วก็เซ็นกับใคร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยบอกว่าเราเซ็นสัญญางานเมื่อปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือปีนี้นะคะ เซ็นสัญญางานวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไอ สองพันห้าร้อย สองพันยี่สิบห้า เซ็น เซ็นตั้งแต่ไอ เซ็นกับเฟรนซิสกา ต้องขอโทษนะคะที่เอ่ยชื่อนะคะเฟรนเซ็นกับเฟรนซิสกา แล้วฉันส่งอีเมลไปหาคามิล่าแล้วนะคะ ก็คือนางก็แบบว่า เธอไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็ยังมาถามช่ออีก ช่อก็เลยบอกว่า เดือนที่แล้ว ถ้าเธอจะให้เงินเดือนฉันเป็นรายชั่วโมง เธอต้องให้ฉัน ร้อยห้าสิบ ไม่ใช่ ร้อยสามสิบสาม นะคะ นางบอกว่าก็ ร้อยสามสิบสาม ก็ถูกแล้ว ช่อบอกว่าจะถูกได้ยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าบริษัทคิดให้ฉันเป็นรายชั่วโมง ต้องให้ฉัน ร้อยห้าสิบ ไม่ใช่ ร้อยสามสิบสาม เพราะว่าตอนที่ฉันเข้างานมาตอนแรกในสัญญาน่ะ มันฉันได้ ร้อยสี่สิบสี่ แล้วทีเนี้ยเงินเงินขึ้นมาอีกอ่ากี่โครนฉันก็ได้ ร้อยห้าสิบ นะคะ คือมันจะมีอันนี้ขึ้นมา สรุปแล้วคือเขาไม่อยากจ่ายเงินให้ช่อนะทุกคน แล้วเขาก็แล้วเขาก็วกไปถามอีก ถามว่าเธอแน่ใจนะว่าเซ็นสัญญากับบริษัท Enclean ช่อก็แบบ คือเราก็อยากจะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ทำทำงานแผนกอะไรยังไงอย่างเงี้ย คือเรามีสิทธิ์ถามนะคะ ที่ประเทศสวีเดนมีสิทธิ์ถามได้นะคะ แล้วทีนี้เราก็เลยบอกว่าฉันจะไม่พูดกับคุณ ฉันจะรอคำตอบจากคามิล่านะคะ นางก็บอกว่าคามิล่าไม่ต้องไปพูดกับคามิล่าพูดกับฉันนี่แหละอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบแล้วคุณเป็นใครนะคะ แล้วคุณเป็นใครคุณคุณมีสิทธิ์อะไรที่จะมาถามเราแบบนี้ทั้งๆที่ถ้าเกิดว่าจะจะสอบถามเราแบบนี้ต้องถามเราก่อนแล้วว่าไอ้ต้องอ่าอธิบายตัวตนของคุณแล้วคุณเป็นใคร เพราะว่าช่อทำงานอยู่บริษัทนี้ แต่ช่อไม่เคยเข้าไปในบริษัทเลย บริษัทตั้งอยู่ที่ไหนอะไรยังไงช่อก็ไม่รู้นะคะ ช่อตามช่อได้งานตรงนี้เพราะว่าเพื่อนของเพื่อนแนะนำมาอีกทีนึงนะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าถ้าไม่เข้าใจให้โทรมาถามฉันได้เลย ช่อบอกว่าไม่ ช่อจะคุยกับคาเมล่าคนเดียวนะคะ เพราะว่าเวลามีปัญหาอะไรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ช่อคุยกับคาเมล่าตลอดนะคะ ตลอดตลอดระยะเวลากี่เดือนที่ผ่านมานะคะ เงินฉันตามกับคาเมล่ามาตลอด ห้าเดือนเงินที่ฉันหายไปฉันตามกับคาเมล่าตลอดนะคะ แล้วทีเนี้ยเราก็เลยบอกไอเราก็เลยคุยว่าถ้าถ้าคุณจะให้เงินเดือนฉันเป็นรายชั่วโมง คุณต้องให้เท่าเดิม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่ใช่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม คือนางก็บวกลบคูณหารให้ช่อดูนะทุกคนช่อบอกว่าไอ้เขาบอกว่า เดือนยูยูลิก็คือกรกฎาคม เธอทำงานร้อยสามร้อยสามสิบสามช่อบอกว่าไม่ใช่ เดือนมิถุนาไอเดือนกรกฎาคม ฉันทำงานร้อยสามสิบเจ็ดชั่วโมง เราก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ เยี่ยมเฟอไอเปรียบเทียบก็คือเอาคุณมีตารางงาน เราก็มีตารางงาน เอามาบวกรวมกันใหม่นะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่า เอ่อส่งส่ง contract ให้ฉันก่อน แล้วฉันจะดูแล้วฉันจะโทรหาอีกทีหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าให้ช่อน่ะส่งใบเซ็นสัญญางานน่ะของช่อน่ะ ให้กับนางนะคะ ซึ่งเราก็บอกว่าเราไม่ส่งนะคะ เราส่งให้คาเมล่าแล้วนะคะ ถ้ามีอะไรให้ไปคุยกับคาเมล่า เพราะว่าที่ไม่ใช่ที่ไม่ส่งไม่ใช่เพราะอะไรนะทุกคน คือนางไม่ยอมบอกว่านางมาจากแผนกไหน ตำแหน่งไหนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะคะ แล้วช่อก็กลายเป็นกลัวไปเลยตอนนี้ว่า ถ้าเกิดว่าเราส่งสัญญางานที่เราเซ็นอะไปให้นางแล้วนางจะแก้ไขอะไรอย่างนี้ไหม เราก็เลยบอกว่าให้ไปคุยกับคาเมล่าเอานะคะ เออ แบบนี้ก็ได้เหรอบริษัทนะคะ คือแบบพอพอพูดเสร็จนะคะ ก็คือแรงฉันก็แบบไม่มีแรงตอนเนี้ย ฉันเหลืออีกเจ็ดฉันเหลืออีกแปดห้องตอนเนี้ย ก็คือไม่มีแรงทำงานเลยทุกคน คุยกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานบอกว่า ของฉันฉันมีปัญหาหรือเปล่าวะ เราก็เลยถามว่า เอ้า แล้วไม่ได้คิดเหรอว่าตัวเองทำงานเท่าไหร่ทำโอทีเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย เปล่า เขาให้เท่าไหร่ฉันก็เอาเท่านั้น เฮ้ย คนง่ายๆแบบนี้ก็มีเหรอ เขาก็เลยบอกว่าแล้วคิดยังไง เราก็บอก เราก็บอกว่า ก็นับไปสิวันไหนอะที่ไอเราทำงานหนึ่งวันหกชั่วโมงใช่ไหม แต่บางทีอะหัวหน้าให้เราช่วยจนถึงเอ่อเกินแปดชั่วโมง หรือว่าเก้าชั่วโมงเนี้ยเราก็บวกโอทีไปนะคะ หรือว่าบวกเป็นชั่วโมงไปก็ได้ นางก็บอกไม่เขาให้ฉันเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น โอ้ยตายแล้วนะคะ ฉันคนนึงแหละที่ไม่ยอมนะคะ เพราะว่าเรี่ยวแรงที่ฉันทำทั้งหมดก็คือ มันต้องออกมาเป็นเม็ดเงินเม็ดทองค่ะ ไม่ใช่ทำให้เขาฟรีๆนะคะ เราก็หมดแรงทุกคน ฉันก็นั่งอยู่ เพื่อนบอกว่าเออเออ vila นะคะ เราก็แบบฉันไม่มีแรงจริงๆนะ ก็เล่าให้เพื่อนฟังนะคะ เพื่อนก็บอกว่าไม่ต้องไปส่งให้เขารอแต่ Camilla svara Camilla เขาเป็นคนสเวนเขาจะเขาจะตอบกลับข้อความช่อมา แค่จันทร์ถึงศุกร์นะคะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อะเขาจะไม่เขาจะไม่โทร แต่อันเนี้ยโทรมาวันอาทิตย์อะเราก็แบบเอะใจแล้วบอกแฟนแฟนบอกว่า jättekonstigt นะคะ ก็คือแบบแปลกมากๆเลยเราก็เลยแบบว่าเราไม่ส่งนะคะ นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวรอดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนว่ามันจะโปหรือกอยนะคะ ถ้าจะจ่ายเงินเดือนให้ถ้าถ้าจะจ่ายเป็นรายชั่วโมงให้เราต้องต้องชั่วโมงเหมือนเดิมคือร้อยห้าสิบจุดสี่เก้าไม่ใช่อ่าร้อยสามสิบสามนะคะ ถ้าจะจะอันนี้พูดถึงถ้าจะจ่ายเป็นรายชั่วโมงให้ช่อนะ แต่ว่าในใบสัญญางานมันไม่ใช่ไง ใบสัญญางานของเราอ่ะมันมันได้เงินเดือนแล้วตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะคะ แต่ก็ยังมาจ่ายเป็นรายชั่วโมงให้ช่อจนถึงเดือนกรกฎาคม ฉันก็งงจ้ะสาว งงมากกับบริษัทเอ็นคลีน